แล้วทำไมเราถึงแต่งตัวคล้ายๆกันหมดเลยวันนี้
อ้าวเสื้อสวยก็ต้องโชว์กันหน่อยสิคุณ
อ้าวเป็นเรื่อง
นี่ใครเอาเสื้ออะไรมาให้ผมใส่ครับเนี่ย
ผมครับผม
ผมรู้สึกชอบจังเลยฮะ
โอ้โห
นี่เสื้ออะไรของคุณอะคุณนิกกี้
ถ้าเกิดคุณชอบและคุณผู้ชมชอบนะครับเดี๋ยวผมจะบอกช่องทางให้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่านี่คือเป็นแบรนด์เสื้อของผมเองพี่
มามัน
แบรนด์ Demon Made ครับ
Demon Made มาจากอะไรคำนี้
Demon Made คือจริงๆเนี่ยแฟนคลับชอบเรียกผมว่าจอมปีศาจแล้วผมไม่อยากทำเสื้อมานานแล้วปีศาจมันมันก็คือ demon แล้วตอนที่ผมน่ะคิดว่า demon อะไรดีวะ demon อะไรดีวะผมมาใส่เสื้อแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่า Human Made อยู่
อ๋อ
อ่า
เรามารวมกัน
ก็เลยเอามารวมกันเป็น Demon Made แต่ว่ามันมีสโลแกนก็คือ Made from Hell
ทำจากนรก
ทำจากนรกก็เลยทำมาพี่นุ้ย
ปีศาจนะแต่ทรงแต่ละสวยๆทุกตัวเลยนะ
ขอบคุณครับ
และและเนี่ยจับผ้าดีมาก
ผ้าจริงๆดีผ้าดี
ผ้าดีมาก
ใช่
ครับแล้วทำไมสีผมกับของณรงค์กับของคุณกัตไม่เหมือนกันนะฮะ
มันแต่ละตัวมันคนละคอลเลกชันครับพี่
สงกรานต์นี่ผมจะต้องใส่ไปที่เจี๊ยบจะย่องแคมปิ้ง
ได้เลยครับผม
ที่นครนายกอะนะ
โอ้โหดีสิครับ
ผมอยากให้คนนครนายกที่เข้าไปเจี๊ยบจะย่องแคมปิ้งเนี่ยใส่กันทุกคน
เออ
โฮมสเตย์ลุงมาตอนไหน
ราชบุรีมันร้อนไม่ต้องใส่เสื้อมันร้อนไม่ไปมันร้อน
โฮมสเตย์ลุงจะเปิดแล้วนะ
เอาละครับเปิดเมื่อไหร่ครับผม
เปิดเนี่ยช่วงเมษาเนี่ยไปพักกันได้
อ่า
นี่บอกเห็นแค่ข้างหน้านะครับนี่สะดุดตาเลยนะ
นี่
ผมนี่เคยหันหลังเดินนะ
เป็นไง
โอ้ยสะดุดโต๊ะสะดุดเตียงสะดุดตู้แต่ข้างหลังสวย
แค่หันหลังอย่างเดียวไม่ต้องเดิน
ออกแบบดี
ขอบคุณครับพี่นุ้ยครับ
แล้วตอนนี้พี่เริ่มผอมแล้วด้วย
เออ
ใส่อะไรก็หล่อไปหมด
อ่าเท่มาก
ฮูดนี่ก็สวย
ได้ครับผมก็เดี๋ยวรบกวนเวลาเพียงแค่นี้
ถ้า
เกิดอยากสั่งนะครับไลน์แอดนะครับขึ้นให้นะครับพาดหน้าเลยครับ แอด Happy Boy Shop พาดหน้าไปพาดหน้าเลยพาดหน้าเลย
ตรงจมูกพาดตรงจมูกนะ
และและรายละเอียดจะขึ้นตรงร่องหน้าผาก